Ghost Anime เรื่องเสียงในความเงียบ นนท์นักวิศวกรเสียงหนุ่ม รับงานพิเศษเพื่อหารายได้เสริม งานของเขาคือการแปลงไฟล์เทปเสียงเก่าๆ ในห้องเก็บของใต้ดินของสถานีวิทยุที่ปิดตัวไปแล้ว ห้องสี่เหลี่ยมอับทึบที่เต็มไปด้วยชั้นวางเทปรีลสูงจรดเพดาน ดูน่าขนลุกนิดๆ แต่สำหรับนนท์มันคือความสงบที่เขาต้องการ ขณะที่เขากำลังฟังเสียงจากเทปรายการเพลงเก่าๆ หูฟังของเขาก็จับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่ศัพท์แทรกเข้ามา เขาถอดหูฟังออก แต่ก็ได้ยินเพียงเสียงฮัมของอุปกรณ์ไฟฟ้า สงสัยเทปจะเก่ามาก เขาบ่นกับตัวเองแล้วทำงานต่อ หลายคืนต่อมา ความเงียบเริ่มไม่เงียบอีกต่อไป นนท์ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาที่โถงทางเดินด้านนอกทั้งที่เขารู้ว่าเขาอยู่คนเดียวในตึกนี้ บางครั้งเขาก็ได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้โบราณลอยมาตามลม เขาเจอกล่องเทปเก่าๆที่ไม่มีป้ายชื่อซุกอยู่หลังชั้นวางเทป ด้วยความอยากรู้ เขาจึงนำเทปม้วนนั้นมาเล่น เสียงที่ออกมามีแต่ซ่าๆเหมือนคลื่นแทรก แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆ เขากลับได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงกำลังพยายามพูดอะไรบางอย่างผ่านเสียงรบกวนนั้น ทันใดนั้น ไฟในห้องก็กระพริบติดติดดับดับๆ หางตาของนนท์เห็นเงาของผู้หญิงในชุดเดรสลายดอกแบบย้อนยุคยืนอยู่ที่ปลายสุดของพันเทป แต่เมื่อเขาหันไปมองเต็มตา เงานั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า นนท์ไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อมต่อเครื่องเล่นเทปเข้ากับคอมพิวเตอร์ และใช้โปรแกรมลดเสียงรบกวน ทันใดนั้น เสียงที่ซ่อนอยู่ในคลื่นแทรกก็ชัดเจนขึ้น สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเสียงตามสายกับรุจา เสียงหวานสายดังขึ้น แต่แล้วก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงคนทะเลาะกัน เสียงกรีดร้อง และความเงียบงัน เมื่อเสียงในเทปเงียบลง อุณหภูมิในห้องก็ลดฮวบลงจนเขารู้สึกหนาวสั่น แล้วแล้วเสียงกระซิบที่เย็นเยือกก็ดังขึ้นข้างหูของเขา ชัดเจนราวกับมีคนยืนอยู่ข้างกาย เขาฆ่าฉัน เขามองไปที่เครื่องเล่นเทปด้วยใจที่เต้นระรัว และเห็นภาพที่ทำให้ขนลุกซู่ เทปม้วนนั้นกำลังหมุนย้อนกลับด้วยตัวเองอย่างช้าๆ ราวกับวิญญาณดวงนั้นต้องการให้เขาฟังเรื่องราวของเธออีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น นนท์รีบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับรุจาทันที เขาพบข่าวเก่าเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อน บทความหลายชิ้นกล่าวถึงเพื่อนร่วมงานชายคนหนึ่งที่อิจฉาในความสำเร็จของเธอ แต่ตำรวจก็เอาผิดเขาไม่ได้เพราะขาดหลักฐาน นนท์ตัดสินใจนำเทปม้วนนั้นไปให้ตำรวจ เสียงที่เขาดึงออกมาได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้คดีของรุจาถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ หลังจากวันนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในห้องใต้ดินอีกต่อไป นนท์รู้ว่าเขาได้ช่วยให้เสียงที่เงียบหายไปนานได้เปล่งเสียงแห่งความยุติธรรมออกมาในที่สุด